ตอนที่ 7 จี๊ดนัดกับคำคุณเพื่อไปดูแหวนหมั้น หลังดูแหวนแล้วทั้งคู่จึงไปรับประทานอาหารด้วยกันที่ร้านอาหารร้านดังที่ทั้งคู่มักจะมาด้วยกันบ่อยๆ แต่วันนี้จี๊ดเห็นท่าทางคำคุณดูแปลกๆไป ไม่ค่อยจะสนใจเธอเท่าที่ควร คำ คุณเป็นอะไรไหมคะ คำ คำ อะไรนะ คุณว่าอะไรนะจี๊ด คุณเหม่ออะไร จี๊ดเรียกคุณตั้งนาน คุยได้ก็หลายคำ แต่คุณไม่เคยตอบจี๊ดเลย วันนี้เป็นอะไรคะ ดูไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่เลยนะ ผมขอโทษนะ ผมแค่รู้สึกเป็นห่วงเพื่อนน่ะ พอดีเพื่อนผมติดต่อไม่ได้มาหลายวันแล้ว เพื่อน ท่าทางเป็นห่วงขนาดนี้ เพื่อนหรือว่าแฟนเก่ากันแน่ โอเค ผมยอมรับ แฟนเก่าผมเองอ่ะ คือผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมรับสายผม นี่ก็หลายเดือนแล้วนะที่เขาไม่ให้ผมเห็นหน้าเห็นตาเลย เห็นแต่ในโทรศัพท์ แล้วก็ยิ่ง 2-3 วันมานี้ก็คือปิดการติดต่อไปเลย แม้แต่โทรศัพท์เขาก็ยังไม่รับ เขาน้อยใจ เขาหึงเขาหวงคุณที่จะแต่งงานกับฉันหรือเปล่า บ้า ผมกับกิ่งเราเลิกกันไปนานแล้วนะ เลิกกันมาตั้ง5 ปีแล้ว เขาจะมาหึงมาหวงผมอะไรกันเล่า กิ่ง แฟนเก่าของคุณชื่อกิ่งเหรอ ใช่ ผมกับกิ่ง เราเคยคบกันมา แล้วก็เลิกกันมาหลายปีแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงหรอก ว่าเราสองคนจะกลับมาคบกันอีก เดี๋ยวนะ คุณ ชื่อคำคุณ แฟนคุณชื่อกิ่ง เลิกกันมา5 ปี ใช่ ผมกับกิ่งเราเลิกกันมานานแล้ว แต่ว่าบังเอิญต้องไปติดเกาะด้วยกันน่ะ พอดีเขาโดนยิงแล้วผมช่วยเขาเอาไว้ ก็ช่วงก่อนที่ผมจะได้มารู้จักคุณนั่นแหละ ผมไปติดเกาะกับเขามาตั้งหลายวัน ใช่แน่ ต้องใช่แน่ๆเลย คุณนี่เองอ่ะที่เป็นผัวนางกิ่ง คุณพูดอะไร กิ่งมันเป็นเพื่อนฉัน ถึงว่าทำไมมันถึงหลบหน้าหลบตาฉันนักอ่ะ ที่แท้เพราะมันท้องนี่เอง ท้อง นี่คุณจะบอกว่ากิ่งท้องกับผมงั้นเหรอ คำคุณตกใจมาก ไม่คิดว่ากิ่งกับจี๊ดจะเป็นเพื่อนรักกัน แถมกิ่งยังท้องกับเขาอีกต่างหาก นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย กิ่งท้องอย่างนั้นเหรอ ก็เออสิ ฉันจะไปหาเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้แหละ เพราะคุณเลยนะ เกือบทำให้ฉันเสียเพื่อนรักไปแล้วไหมล่ะ ผมไปด้วยคุณ เดี๋ยว จี๊ดกับคำคุณมาตามหากิ่ง แต่พนักงานบอกว่ากิ่งขายบริษัททัวร์ไปแล้ว ฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้ เยกิ่งอ่ะ มันรักบริษัททัวร์ของมันจะตายไปยายมันยกให้ เป็นตายร้ายดียังไงนางกิ่งมันก็ไม่ยอมขายหรอก ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ถ้าเขาขายแล้วเขาจะไปทำอะไรกิน นางกิ่งมันจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งมันหลบหน้าหลบตาเราสองคน ผมว่าผมพอจะรู้แล้วล่ะว่ากิ่งน่าจะไปอยู่ที่ไหน ที่ไหนเหรอ ตามผมมา แล้วคำคุณกับจี๊ดก็ไปที่เกาะ เพื่อจะหาชบากับกองแต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลย แต่มีร่องรอยบ่งบอกว่ากิ่งอยู่ที่นี่แน่ๆรองเท้าฉันเจอรองเท้าที่อยู่หน้าประตูมันเป็นของนางกิ่งฉันจำได้เพราะฉันเป็นคนซื้อให้มันเป็นของขวัญวันเกิดเอง งั้นก็แสดงว่ากิ่งเขาอยู่ที่นี่จริงๆนี่ก็ 8-9 เดือนหรือว่ามันจะไปคลอดอะคุณ เฮ้ยจริงเหรอ ถ้ากิ่งคลอดแปลว่าลูกผมก็จะเกิดมาแล้วสิ คำคุณตื่นเต้น รีบออกตามหากิ่งทันทีทางด้านกิ่งเองก็กำลังปวดท้องร้อนครวญครางเพราะจะคลอดลูกแต่พอได้ยินเสียงลูกความเจ็บปวดของเธอก็หายไปหมด ลูกจ๋าลูกรักของแม่น่ารักน่าชังเหลือเกินดูสิจิ้มลิ้มพริ้มเพราเหลือเกินลูกแม่ ชบามาเฝ้ากิ่งพอเห็นว่าคลอดแล้วและปลอดภัยดีก็ดีใจมาก พี่ชบาลูกกิ่งน่ารักไหมจ๊ะ น่ารักมากหน้าตาเหมือนคำคุณเลยนะ พี่ชบา ลูกของกิ่งจะหน้าเหมือนคำได้ยังไงคำเขาไม่ใช่พ่อเด็ก ลืมแม่ไม่รู้พี่คิดไปได้ยังไงนะพอดูหน้าเด็กแล้วบอกว่าหน้าเหมือนคำคุณตายพี่แล้วก็เอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ย แล้วนี่ไม่คิดจะบอกผัวเหรอหมายถึงผัวเก่าน่ะ ว่ามีลูกกับเขา ไม่ละจ้ะ บอกแล้วไงว่าเขากำลังจะแต่งงานกิ่งไม่อยากให้เขาลำบากใจ แค่ลูกคนเดียวกิ่งเลี้ยงได้ เออเลี้ยงได้ก็เลี้ยงได้งั้นพี่ขอออกไปซื้อข้าวของส่วนตัวก่อนนะ ยังไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยมาแบบฉุกละหุก จ้ะ ขอบคุณนะพี่ที่อุตส่าห์มาอยู่เป็นเพื่อนกิ่ง ชบาออกมาซื้อของ คำคุณออกตามหากิ่งคนเดียวเพราะจี๊ดติดงานด่วนรีบกลับกรุงเทพไป พี่ชบาพี่ชบาจริงๆด้วยอ่ะผมเห็นข้างหลังไม่แน่ใจ เอาคำมาได้อย่างไงล่ะจะไปไหนเหรอ เมียผมอยู่ที่ไหนพี่ พี่เอาเมียผมไปไว้ที่ไหน เมียของแกพี่จะไปรู้เหรอว่าไปอยู่ที่ไหนพี่ไม่ได้รู้จักเมียแกสักหน่อย ก็กิ่งไงพี่ชบากิ่งเป็นเมียผม ฮะ นี่คำนี่เองเหรอที่เป็นผัวกิ่งน่ะ ใช่พี่บอกผมมาเถอะว่าตอนนี้กิ่งอยู่ที่ไหน เฮ้ย ถ้าคำเป็นผัวกิ่งจริงๆแล้วก็พี่ว่าคำอย่าเพิ่งไปตอนนี้เลย ทำไมล่ะพี่ผมร้อนใจจะตายอีกแล้วไม่รู้ว่ากิ่งกับลูกเป็นยังไงบ้าง ก็เพราะว่านางกิ่งมันเกลียดผัวมันนะสิถ้าเกิดว่าคำเป็นผัวมันโอ๊ยไม่อยากจะพูดเลย ว่ามันจะขนาดไหนเนี่ย คำคุณคอตกไม่รู้ว่าจะหาวิธีง้อกิ่งอย่างไรดี คำนะคำทำไมไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกว่าเป็นผัวกิ่ง ผม ไม่ได้ตั้งใจพี่ ผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะพี่ชบาว่ากิ่งเขาท้องลูกของผมอ่ะ เราสองคนมีอะไรกันด้วยความบังเอิญ จะว่าบังเอิญมันก็ไม่ถูกแต่หมายถึงว่า มันบรรยากาศเป็นใจอ่ะผมไม่รู้จริงๆว่ากิ่งจะท้อง เฮ้ยอยากไปก็ไปแต่ถ้าโดนด่ามาพี่ไม่รับผิดชอบด้วย ผมยอมรับสภาพครับด่ายังไงก็ให้เขาด่ามาเถอะ แล้วคำคุณก็ไปหากิ่งที่ห้อง หญิงสาวเห็นเขาก็ตกใจมาก คำ มาได้ยังไงอ่ะ ใจคอจะพลากลูกพลากพ่อเขาขนาดนี้เลยเหรอกิ่ง นี่มันลูกฉันนะนายพูดอะไรของนายน่ะ ลูกเธอแต่ก็ลูกฉันด้วยไม่ใช่เหรอ ทำคนเดียวมันจะมีลูกออกมาได้ยังไง ไม่ใช่นะอย่าโมเมนี่ลูกฉันลูกฉันคนเดียวเท่านั้นไม่ใช่ลูกของนายซะหน่อย แล้วมันเป็นลูกใครเด็กคนนี้เป็นลูกใครถ้าไม่ใช่ลูกฉัน เด็กบาร์โฮสที่ฉันซื้อกิน บังเอิญว่าฉันท้องขึ้นมา และฉันก็รู้ด้วยว่าเด็กโฮสอ่ะมันไม่มีทางยอมรับลูกของฉันหรอกฉันก็เลยหนีมาอยู่ที่นี่แล้วก็จะเลี้ยงลูกคนเดียว หน้าเหมือนกันสักขนาดนี้ยังจะมาโกหกอีกเอาให้ใครดูก็ได้ ว่าลูกของเธอหน้าตาเหมือนฉันขนาดนี้ เออจะลูกใครก็ช่างฉันไม่ให้ ก็ใครจะมาขโมยลูกไปจากเธอล่ะแค่จะมาช่วยดูแล ไม่ให้หัวเด็ดตีนขาดยังไงฉันก็ไม่ให้มาดูแลอะไรทั้งนั้น คำคุณถอนหายใจไม่รู้ว่าจะง้ออดีตเมียรักยังไงดีแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ